สวัสดีค่ะ Jeban มันมือ อาทิตย์นี้นะคะ เราจะมาทำหมวกเก๋ๆแบบนี้ เก๋มากอะใส่ไปทุกคนจะต้องหันมามองแบบเดี๋ยวหลัง แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วย แล้วก็วัสดุที่ใช้นะคะ ก็ไม่ยากเลย ก็คือแผ่น ดี วี ดี นั่นเอง เราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็มีหมวกหนึ่งใบ แล้วก็แผ่น ดี วี ดี แล้วก็กาวติดพลาสติกนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เราจะตัดครึ่งแผ่น ดี วี ดี นี้ก่อนนะคะ ใช้กรรไกรธรรมดานี่แหละ จากนั้นนะคะก็ลองสังเกตดูดีๆ แล้วก็จะรู้ว่า ดี วี ดี เนี่ยมันมีสองชั้น ให้ลอกออกชั้นหนึ่ง แล้วเก็บชั้นที่วิบวับแบบนี้ไว้นะคะ จากนั้นตัดส่วนที่ไม่ค่อยสวยออกไป รวมถึงส่วนที่เป็นโค้งๆแบบนี้ด้วย มันคนละสีกันเนาะ ตัดออก ชึบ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  จากนั้นก็ตัดให้ ดี วี ดี เนี่ยเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการ เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งชิ้นเล็กอ่ะ มันก็ยิ่งสวย แต่ว่าก็จะเสียเวลาทำมากขึ้นด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ลองดูนะคะ ตัดประมาณสามแผ่นด้วยกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะติดลงบนหมวกที่เตรียมไว้นะคะ โดยใช้กาวติดพลาสติกค่ะ เพราะว่าหมวกที่พลอยเลือกมาวันนี้เป็นคล้ายๆว่าจะเป็นหนังปลอมนะ ก็เลยคิดว่ากาวติดพลาสติกเนี่ยแหละดีที่สุด จากนั้นใช้แหนบช่วยค่ะ ติดกาวมันจะยืดๆหน่อยลงบนแผ่น ดี วี ดี แล้วก็ค่อยๆติดลงบนหมวก ใช้ skill การต่อจิ๊กซอว์ตอนประถมก็ได้ค่ะ ต่อให้มันแบบรอยต่อพอดีพอดีกัน ถ้าเกิดอันไหนไม่พอดีเนี่ย เราอาจจะตัดออกบ้างอะไรบ้างก็ได้นะคะ พอติดจนครบถ้วน เราก็จะได้หมวกแบบนี้ เก๋อะ ฮิฮิ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ จะติดบนหมวกหรือว่าจะเอาไปติดบนกระเป๋าหรือว่าบนคอเสื้อยืดก็ได้นะ มันก็สามารถสร้างสีสันให้กับเสื้อผ้าเก่าๆหรือว่าเครื่องประดับเก่าๆที่เราเบื่อแล้วได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากหวังว่าจะชอบกันนะคะ ลองเอาไปทำดูใส่ดูแล้วก็มาอวดกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็พบกันใหม่วันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย